สวัสดีครับพบเจอกับน้องไนท์channel แล้วครับและหลังเลิกเรียนแม่ก็ทำกับข้าวเตรียมรอไว้เสร็จหมดแล้วครับ มีซุปหน่อไม้ มีหมูแดดเดียวครับ อันนี้ก็ผักครับ ถั่วแล้วก็ผักอะไร ลืมชื่อครับ มากินข้าวกับน้องไนท์นะครับ ครับมากินข้าวกับน้องไนท์นะครับ
สวัสดีค่ะ กินข้าวจ้า มื้อนี้ซุปหน่อไม้ ข้าวเหนียวหมูทอด กินกับลูกชายสองคนค่ะ อยู่กันสองแม่ลูก มื้อนี้ปั้นข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้อค่ะ นี่ก็หล่ำก็ถั่ว ซุปไม่แซ่บๆพี่น้อง
หมูแดดเดียวครับ แม่ผมก็เป็นคนทำหมูแดดเดียว แม่ผมทำได้อร่อยมากเลย
แซ่บ ซุปหน่อไม้แซ่บๆ ข้าวทำงานนะจ๊ะพี่น้อง
ซุปหน่อไม้
ไปป่าก็บ่ได้พี่น้อง ฝนมันลงเม็ด ฝนมันตกลิ้นลิ้นแหม ช่อๆมันนี่ก็ หน่อไม้กับแกนจ้ะ ไปหาก็บ่ค่อยได้ หาได้แต่น้ำคลอง น้ำคลองก็บ่ค่อยมีให้หาพี่น้องคนก็หาหลาย ขอสิถล่มแล้วจ้ะ ถ่าน้ำประปาพร้อม น้ำประปาก็ถ่าได้กับบ่ไหล เสียเวลาไปนั่นไปนี่น้ำประปาเปิด เปิดหกโมงครึ่ง ปิดเก้าโมง ถ่าไปกับบ่ไหล มารู้ทีหลังแจ้งมันในไลน์หมู่บ้านว่าท่อแตก แจ้งสายหรอก สิไปหาอยากหากินยังกันยากพี่น้องเอ้ย เลย ไม่ได้ไปใส่ มื้ออื่นมึงรู้สิได้บ่น้ำใส่ น้ำบ่อกับนี่อยู่น้ำบ่อใส่ไดปั๊มเอาอะ แต่มันเหลือง มันเหลืองแล้วมันมีกลิ่น ซักผ้านักเรียนบ่ได้ ก็เลยอัน ใส่น้ำประปาใส่น้ำประปาก็มีแต่ปัญหา คุยซุปหน่อไม้คำใหญ่ๆเลย ก็
อร่อยมากเลยครับมากินกับ มากินข้าวกับน้องๆนะครับ
หน้าแม่ก็เห็นบ่เบิด ต้องก้มกล้องมันต้องเอาขึ้นไม่เขาเขาแม่ไม่เอาโต๊ะมาตั้ง หมูแดดเดียว ตามมันหมูแดดเดียวไว้ หมูวาน หมดกระลุ่มพี่น้อง
มดแดงลุมแม่เอามาปล่อยไว้
ข้าวน้ำมันนะจ้าพี่น้องมา แอบข้าวเหนียว
นะ
กับซุปหน่อไม้ใหญ่คำใหญ่ๆเลย
แซ่บ
โดนๆจะได้หนึ่งข้าวเหนียวเฮ็ดอาหารอีสาน มาเลยค่ะ
คำใหญ่ๆเลยครับอืม
ขออนุญาตกินข้าวไม่อิ่มเลยจ้าไม่กินข้าวน้ำกันนะคะ
สวัสดีครับ